ไซส์แม็กโกสุดยอดของความใหญ่ สุดพลังของความแข็งแรง ที่สุดของสารอาหารจากธรรมชาติ ไซส์แม็กโกสุดยอดของความเป็นชาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Miracle Man ค่ะ
สุดขีดพลังชาย
ค่ะกับชลุกตาลชโลมจิตจันเกตนะคะ
ค่ะ ต้องการรัฐกรทองขาวนะคะพบกับเราสองคนนะคะ
อืม
ได้เป็นประจำเลยนะคะ เจอหน้าเราสองคนนี้เรียบแน่นอนเลยค่ะว่าจะนำเรื่องราวนะคะ ดีๆ สาระดีๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของสุขภาพของคุณผู้ชายค่ะ มาบอกกล่าวบอกเล่ากันในรายการนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชายท่านใดนะคะ ที่บอกสังเกตตัวเองแล้วว่ามีปัญหานะคะ เรื่องราวของสุขภาพทางเพศอยู่นะคะ หรือว่าต้องการที่ขยายขนาดนะคะให้น้องชายของคุณใหญ่และก็ยาวขึ้นได้อย่างถาวรนะคะ ติดตามรายการของเราค่ะ รับรองว่าความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ รายการของเรานะคะก็สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะนำเข้าจากประเทศสเปนนะคะ
อืม
เป็นตราที่ best seller เลยที่ขายดีที่สุดในประเทศสเปนนะคะ
ค่ะ
นั่นคือผลิตภัณฑ์ของ Size Maxx Gold ค่ะ Size Maxx Gold นะคะ สุดยอดของความใหญ่สุดพลังของความแข็งแรง ที่สุดของสารอาหารจากธรรมชาติ Size Maxx Gold สุดยอดของความเป็นชาย
อืม
คุณผู้ชายท่านใดนะคะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพน้องชายของคุณไม่แข็งแรงนะคะ ขาดความมั่นใจในตัวเอง ต้องการให้ความเป็นชายกลับคืนมา ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ Size Maxx Gold ค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ
ค่ะ
รายการเราก็พูดเกี่ยวกับเรื่องราวรอบโลกต่างๆนะคะ
อืม
ในช่วงต้นรายการนี้ก็พูดเกี่ยวกับว่าเรื่องราวต่างๆเขามีอะไรกันบ้างรอบโลกกันนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ก่อนที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวต่างๆนะคะ มาบอกข่าวดีกันก่อนสำหรับ
เรื่องโปรโมชั่นดีๆอ่าโปรโมชั่นดีๆ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ฝากย้ำเตือนตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการนะคะ วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไซส์แม็กโกเนี่ยนะคะหนึ่งขวดปกติ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และคุณสั่ง สอง ขวดกับ ห้าพัน เนี่ยเรียกเสื้อได้เลยนะคะ เป็นเสื้อเอ่อยืดแสนสวยนะคะ ออกแบบจากดีไซเนอร์ชื่อดังนะฮะเอ่อสวยมากเลยนะคะ มีประทับรอยจูบเรียบร้อยเลยนะคะ
แล้วบอกเสื้อยืดนี่นะคะ
อืม
ก็คือว่าถ้าคุณซื้อ สอง ขวดขึ้นไปได้ในราคา
ค่ะ
ห้าพัน บาท นอกจากนั้นยังไม่พอเราแถมเสื้อยืดฟรีอีกหนึ่งตัวนะคะ
อืม
เสื้อนี้
อืม
เนื้อดีมากๆ ราคา ห้าร้อย ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีไซส์ให้เลือกว่าจะเป็น M
อืม
L หรือว่า เอ็กซ์ แอล นะคะ ใส่แล้วก็สามารถยืดได้เท่ได้นะคะ
อ่า
โปรโมชั่นตัวนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะคุณผู้ชมค่ะ รีบโทรไปสั่งซื้อเลยตอนต้นรายการเลยนะคะ
อืม
หนึ่ง ขวด สองพันเก้าร้อย บาท เราไม่ขายเราขาย สองพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าคุณซื้อ
ค่ะ
สอง ขวดขึ้นไปนอกจาก สองพันห้าร้อย บาท สอง ขวด ห้าพัน แล้วยังแถมเสื้อยืดฟรีอีก หนึ่ง ตัวด้วยค่ะ
อืม นะฮะได้เสื้อไปใส่กันฟรีๆเลยสวยๆนะฮะ
ยืดได้อย่างแน่นอนเป็น้รอยจูบเลย
ยืดได มั่นใจ นะฮะรอยจูบนี่ก็เป็นรอยจูบของลูกตาลด้วย
ใช่แล้วเพราะรอยจูบนี้ฉันจูบลงไปก่อนแล้วเขาก็ไปใช้คอมพิวเตอร์อันนี้เรื่องจริงคุณผู้ชมเขาไปใช้คอมพิวเตอร์นะคะ
โอ้โห อื ม
แล้วก็ไปทำให้อยู่ในรูปนะคะ
อ่า
แล้วก็ไปใส่สกรีนอยู่ไว้ในเสื้อ
เออประหนึ่งว่าคุณลูกตาลจูบคุณอยู่อ่านะฮะ
นะคะ อ่าเป็นรอยจูบสีแดงแล้วก็เสื้อสีเทาค่ะ
อ่ะนะฮะ